สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีอาจารย์ศรีเมืองเอกพบกันเช่นเคยนะคะ วันที่ 30 ธันวานะคะ สิ้นปีจะดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ มีคนตีติงอาจารย์มาว่าทำไมอาจารย์เดี๋ยวนี้ไม่ได้ท่องคาถาแม่ผีเสื้อสมุทรเลยนะคะ ก็โอเคไม่ขัดใจนะคะแม่ผีเสื้อสมุทรนะ เทพเจ้าแห่งตัวเลขนะคะ อุเยอเยปะชดะ อุเยอเยปะชดะ อุเยอเยปะชดะนะคะ ท่านซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ เราจะมาเริ่ม ลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ เราเริ่มที่วันอาทิตย์เป็นวันแรกนะคะ วันอาทิตย์นะคะ โชคลาภของท่านนั้นจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์ โชคลาภเขาบอกว่าจะได้จาก ท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ท่านมีหลายเบอร์นะคะ ตัวไหนออกแล้วตัวไหนยังไม่ออก ก็สับไปสับมาเนาะบางท่านก็มีเบอร์เดียวนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เบอร์ไหนออกแล้ว เบอร์ไหนไม่ออกเรา เพราะมันจะเป็นคู่ๆนะ โทรศัพท์นะคะ ก็มาจับกันได้นะคะ บางท่านมีหลายเบอร์ บางท่านมีเบอร์เดียวนะคะ ได้เช่นกันก็คือท้ายเบอร์โทรศัพท์ บางทีเพื่อนอาจจะโทรมาบอกก็ได้ เลขเด่นเลขดีเลขดัง แต่อย่าทิ้งเลขของตัวเองนะคะ แล้วก็เลขรถนะคะ รถป้ายแดงรถใหม่นะคะ หรือไม่ใหม่ก็ได้ ท่านมีรถอยู่นะคะ ก็ซื้อเลขรถนะ บางท่านบอกมีหลายคัน คันไหนดี คันไหนก็ได้ที่มันสะดุดตานะคะ ใหม่ล่าสุดก็ได้ ท่านบอกไม่มีรถนั่งแท็กซี่ นั่งมอเตอร์ไซค์นั่งรถทัวร์รถอะไรก็ได้นะ ถ้าเราชอบก็ลองดูนะคะ ตามถนนหนทาง ไปเจอรถป้ายแดง ถูกอกถูกใจก็ได้นะ บางคนถามว่าตรงข้ามบ้านมีรถป้ายแดงจอดอยู่ได้ไหมได้ค่ะ ขอให้เป็นป้ายแดงขอให้เป็นรถใหม่ แต่ถ้าเราไม่มีรถใหม่เราก็รถเก่าของเรานั่นแหละนะคะ เลขเด่นนั้นมี1นะคะ มี9 แล้วก็มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์มา30 ธันวานะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เขาบอกว่าโชคลาภนั้นจะได้จากเจ้าที่นะ เจ้าที่บ้านนะ ปีใหม่แล้วเราต้องไหว้เขานะคะ แล้วแต่เจ้าที่ของบ้านแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะแต่บ้านอาจารย์ศรีนั้นพอมกราอาจารย์เริ่มปีใหม่อาจารย์ก็จะไหว้นะ ก็คือไหว้หัวหมูผลไม้9อย่างอะไรแบบนี้ของอาจารย์ศรีนะแต่ละท่านบ้านจะไม่เหมือนกันบางท่านบ้านไหว้ไก่บางบ้านไหว้แต่ผลไม้อะไรแบบนี้เนาะแต่บ้านอาจารย์ศรีก็คือหัวหมูเหล้าขาวผลไม้9อย่างแล้วแต่นะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะอ้าวตามนี้นะไหว้เจ้าที่นะธูปสั้นจะเป็นตัวเลขนะธูปยาวจะเป็นโค้งเป็นงอให้เราตีนะคะแล้วก็คนท้องให้โชคผู้หญิงขาวอวบให้โชคนะคะแล้วแต่โชคนะเพราะเทวดาจะอยู่กับเด็กนะคะโอเคนะวันจันทร์นะมี2มี1แล้วก็มี9นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันอังคารโชคลาภเขาบอกว่าจะได้จากไหนอย่างไรวันอังคารนั้นโชคเขาบอกว่าจะได้จากการไปบวชนะไปถือศีลไปถือศีลที่วัดนะอาจจะมี จะได้โชคจากแม่ชีก็ได้หรือจะได้โชคจากนางไม้นางตะเคียนนะ นั่งถือศีลอยู่เคิมๆมีผู้หญิงมีใครมาบอกก็ได้นะคะหรือไม่ก็เจ้าที่บ้านของท่านนะคะเจ้าที่บ้านของท่านเลขเก่านะคะ ก็เหมือนกันนะเลขเก่าเลขบ้านเจ้าที่บ้านให้โชคนะคะจุดธูปไหว้ก่อนปีใหม่บางคนเขาจะเอา ก่อนปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่นะแล้วแต่นะคะแล้วแต่บ้านใครนะคะตามนี้นะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะมี2มี0มี4นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางวันโชคเขาบอกว่าจะได้จากเด็ก จะได้จากเด็กจะได้จากลูกหลานนะจะได้จากกุมารที่เราเอามาเลี้ยงนะคะก็เขียน0ถึง9นะใส่ภาชนะไว้แบบนี้เนาะแล้วก็ให้เด็กหยิบมาหรือถ้ามีกุมารเรานั่นแหละเป็นคนหยิบนะแต่ก็บอกว่าขอให้แม่จับตัวเลขที่มันถูก ที่มันถูกที่มันออกที่มันใช่ที่มันโดนนะแล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านบางท่านบอกซื้อมาใหม่ก็ลองดูนะอาจจะเบอร์ใหม่เบอร์เจ๋งก็ได้นะมีเบอร์เก่าก็ได้นะตัวไหนออกแล้วตัวไหนยังไม่ออกก็ลองมาสับดูกันนะคะ เลขเด่นนั้นนะคะมี0มี1แล้วก็มี4นะคะ3ตัวมา1ตัวนะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเนาะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะเขาบอกว่าโชคลาภนั้นจะได้จากอายุคุณพ่อ อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะ อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อถ้าคุณพ่ออยู่นะคะขอพรคุณพ่อซื้ออายุคุณพ่อเลขเกี่ยวกับพ่อนะเจ้านายก็ได้นะคะพ่อนะพ่อเลี้ยงได้หมดถ้าท่านไม่มี ลุงก็ได้นะคะเพราะบางคนบอกว่าไม่มีพ่อไม่เห็นพ่อตั้งแต่เกิดอะไรแบบนี้เนาะได้เช่นกันนะแล้วก็เลขบ้านนะคะเลขบ้านที่ท่านอยู่นะคะบ้านเจ้านายได้ออฟฟิศได้นะบางคนเป็นแม่บ้านทำงานบ้านเจ้านายก็ได้เช่นกันนะแต่เอาที่เราอยู่นะคะเอาที่เราอยู่นะคะ หรือบางคนจะถามว่าเรากลับบ้านต่างจังหวัดบ้านแม่ได้ไหมได้เหมือนกันถ้าคุณไปนอนนะแต่คุณก็จะลืมเลขที่ท่านนอนอยู่เก่าแล้วนะเพราะมันเป็นบ้านที่เราอยู่เรานอนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวัน พุธกลางคืนนะ เลขเด่นนั้นมี4มี1มี7นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ ท่านที่เกิดวัน พฤหัสบดีท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเนาะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรเนาะ วันพฤหัสบดีเขาบอกว่าโชคลาภจะได้จากอายุแม่พศเกิดแม่นะคะอายุแม่พศเกิดแม่ถ้าแม่อยู่เช่นกันนะ ขอพรคุณแม่ อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะบางท่านบอกไม่มีแม่อยู่กับป้าป้าได้นะเจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะแล้วก็ เลขรถนะคะเลขรถเลขคำชะโนดนะคะ ท่านบอกว่าไม่มีรถก็ถ้าหากว่าเห็นในทีวีรถมันชนมันเฉี่ยวกันก็ลองสะดุดตาก็ลองซื้อเลขรถนะ ที่มันเฉี่ยวมันชนเนาะรถอุบัติเหตุนะก็บางท่านก็มีรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันค่ะรถของท่านเนาะ มันจะต้อง มีสักคันหนึ่งที่ออกแล้วคันหนึ่งยังไม่ออกนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะ370นะ3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์ โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรเขาบอกว่าท่านที่เกิดวันศุกร์เลขใกล้ตัวเลขบ้าน เลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชนนะเขาบอกว่ามันเลขใกล้ตัวเนาะ มันก็จะตามนี้นะเลขใกล้ตัวนะคะ บ้าน ท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขรถเลขท้ายบัตรประชาชนนะบิลค่าน้ำค่าไฟหรือบัตรคิวไปฉีดวัคซีนหรือบัตรคิวไป โรงพยาบาลก็ได้ไปหาหมอก็ได้บัตรคิวจอดรถก็ได้มันมีหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์เนาะเลขที่ท่านคำนวณก็ได้เช่นกันนะเลขเด่นนั้นมี1มี0มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคลาภจะได้จากไหนอย่างไร วันเสาร์เขาบอกว่าโชคลาภนั้นจะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะอายุแฟนพศเกิดแฟนบางท่านบอกไม่มีแฟนใครก็ได้ที่เรารักที่เราอยู่กับเขานะ ขอ เลขใกล้ตัวเขานะอาจจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้อาจจะเป็นอายุเขาก็ได้อาจจะเป็นพศก็ได้นะคะอายุแฟนพศเกิดแฟนก็อย่าลืมนะคะ แล้วก็ ท่านไปงานศพใครหรือท่านได้ข่าวว่าใครเสียชีวิตใครเสียชีวิตก็ลองซื้ออายุเขาเนาะถ้าหากว่าไม่มีใครเสียชีวิตก็รถเฉียวรถชนรถอุบัติเหตุก็ได้เช่นกันหรือรถของท่านกำลังเสียซ่อมก็ได้ไปเยี่ยมใครป่วยที่โรงพยาบาลดูเลขห้องก็ได้เช่นกันนะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะเลขเด่นนั้นมี1มี3มี6นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับเลขที่อาจารย์ศรีได้คำนวณเอาไว้แล้วนะคะ เลขคำนวณเอาไว้แล้วนะคะมี เด่น4 9รอง1นะข้างบนนะข้างบนเด่น4เด่น9รอง1ดับ2ชนเด่นดับ2ชนเด่นนั้นมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะคะ แล้วก็ ข้างล่างเด่น6เด่น7รอง0ดับ9ชนเด่นเหมือนกันนะ มีโอกาสมา แล้วก็ มีโอกาสไม่มาก็ได้เช่นกันนะคะ เลขดับอาจารย์ก็จับคู่ให้ทุกงวดนะคะปีหนึ่งมี25งวดนะเลขดับของอาจารย์ศรีนั้นจะไม่มาประมาณ20ถึง21งวดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรตายตัวหลังลอตเตอรี่ออกอาจารย์ก็ทำได้เลยนะแล้วก็จับคู่เด่นให้นะจับคู่เด่นให้แล้วแต่ท่านชอบคู่ไหนนะแล้วก็เลขรายวันอาจารย์จะลงในเพจในกลุ่มปิดแล้วก็ใน YouTube ให้ทุกงวดนะคะก็ขอบคุณหลายๆท่านแล้ว ในเพจในกลุ่มปิดใน YouTube ที่ติดตามอาจารย์ศรีประจำขอให้ทุกท่านรวยๆขอบคุณนะคะที่ท่านแชร์ให้เพื่อนที่เขาไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนไม่รู้ว่าจะมีโชคจากไหนอย่างไรก็แชร์ไปให้เพื่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันที่30สิ้นปีนะคะ ถูกกัน แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยเดินทางก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังนะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากนะ รักทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะ